เทียบคลอง
ถ่ายดีกว่าน้องเต้ขอบคุณมากครับ
หูเทียบคลองมากเลยพี่เนทอะผมฟังตั้งนาน เจเจหูเคลือบทองพี่เนทหูเทียบทอง
อะไรนะอะไรคือเครื่องของ
หูเคลือบทองกับ
ไปข้าวเดี๋ยวไปข้าวไปข้าว
เปลี่ยน
ทำอะไรอ่ะทำอะไรอ่ะทำอะไรกันอ่ะเฮ้ย
อย่านะคะ เจเจคิมนะเจเจคิมนะคะ เจเจคิม
เต้อย่าเขินดิ เต้ทำไมไม่
แล้วก็เต้บ๊ายบาย
ไม่นานอ่ะ อ้าว ทำไมกอดนานกว่าคนนี้อ่ะ
เอาก็ไม่ได้ไปส่งในวันนี้
ใช่เสียงไปแล้ว เสียงหลง ใช่
เอ๊ะทำอะไรอ่ะลูก
ดูพระอาทิตย์ตก
วันวันเกิดเหรอครับ
วันเกิดครับ
โอ้แสงกำลังสวยเลยลูก
สวยว่ะ
ทุกคนพามันดูพระอาทิตย์ตก หรือว่าจะย้ายไปทะเล เต้เร็วเจมา
เหมือนนะแล้วเหมือน
ไปชูไปเล่นน้ำกับพี่เน็ตหน่อยเร็ว
เล่นน้ำกันเร็ว
รำระบำชาวเกาะลูกไป
วิ่ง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 
เล่นน้ำกันเร็วเล่นน้ำ
เล่นน้ำเราเราเราชาวเกาะรำระบำชาวเกาะ
ทำอะไร
มาเต้นด้วยกันไหมครับ
พี่เน็ตทำอะไร
เต้นด้วยกันไหม
พี่เขาแบบเอื้อม
ชวนพี่เขาเต้น
คิมอดทนป้าบอกว่าอะไรคิม เราคุยกันแล้วว่าเราช่วยกันเลี้ยงไม่งั้นมันไปไม่รอดนะลูก
เต้เล่นน้ำเร็วเต้ถอดเสื้อ
เรียกน้องไอ้อีกแล้วนั่น
ไอเต้ไอเต้
ไอ้เต้ไอ้เต้ด่าไปเออเฮ้ยต้องถอดเสื้อแล้วจังหวะนี้เต้
โอ้ย
เอ้ยยาพี่คิมบอกยา
ดูพี่ฟิตหุ่น
ไหนเอาโชว์ก่อนสิ
ไม่เต้
เอาแบ่งแบ่งแบ่งกล้ามแข่ง
ก่อน พี่คิมกับ
โอ้จะบ้าตายเรา background เหมือนมาก โอ้โห